สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะวันนี้มีการอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเสด็จนะคะและก็นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเสด็จนะคะณศาลาประชุมโรงเรียนบ้านเสด็จพิทยาคมอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้ก็จะมีผู้เข้าร่วมประชุมได้ลงทะเบียนก่อนเข้าร่วมประชุมของเขตการเลือกตั้งเขตที่สองนะคะของตำบลบ้านเสด็จก็จะมีส่วนปกครองท้องที่เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านเสด็จข้าราชการครูนะคะประชาชนทั่วไปที่ได้รับผ่านการคัดเลือกในการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะมีการแนะนำขั้นตอนวิธีการในการปฏิบัติตน ในการปฏิบัติหน้าที่ในการประจำหน่วยแต่ละหน่วยเลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะวันนี้ก็ได้มีเจ้าหน้าที่สภ.เคียนซานะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะวันนี้ก็โดยท่าน พันตำรวจเอกอานุภาพจันดิทวงศ์นะคะผู้กำกับการสภ.เคียนซานะคะค่ะนี่ก็คือ เป็นการประชุมในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการประชุมที่ได้เรียนรู้ขั้นตอนและวิธีการในการเลือกตั้งที่ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์รายละเอียดเพิ่มเติมจากท่าน ประธานคณะกรรมการเลือกตั้งนะคะการ ประจำพื้นที่ของเทศบาลตำบลบ้านเสด็จนะคะก็คือดรวรายุทธเกิดผลนะคะท้องถิ่นอำเภอเคียนซานะคะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ เช้านี้ก็เป็นการฝึกอบรม เจ้าพนักงานเลือกตั้งของเทศบาลตำบลบ้านเสด็จ ผมในฐานะ เป็นประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่น แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือท้องถิ่นอำเภอวรายุทธเกิดผลนะครับก็มีหน้าที่ โดยตรงจะเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้ง นะครับก็วันนี้ เป็นวันที่สองแล้วในการฝึกอบรมก็ดูแล้วในพื้นที่ต่างๆก็น่าจะเรียบร้อยดีนะครับถึงแม้จะมีข่าวข่าวว่างว่าเกี่ยวกับการ ไม่เป็นกลางหรือ ดำเนินการที่ไม่เหมาะสมในความประพฤติไม่เหมาะสมแต่เท่าที่ แม้แต่เสาร์อาทิตย์เองวันหยุดผมก็ตะเวนออกดูในพื้นที่ว่าเออมันมีข่าวมีอะไรบ้างหรือเปล่าแต่ดูแล้ว เท่าที่ฟังข่าวจากชุมชนหรือชาวบ้านก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับแต่ก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยปะปายที่ เป็นการสื่อหรือส่อไปในทางที่ ไม่ไม่เหมาะสมแต่แต่ลึกๆแล้ว ของเทศบาลบ้านเสด็จเนี่ยดูเงียบนะครับไม่ไม่มีอะไรที่เป็นการแข่งขันกันโดยตรงแล้วก็ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการในการเลือกตั้งประจำหน่วยทั้งหลายก็ดูขมักเขม้นในการเข้ามารับฟังการฝึกอบรมนะครับแล้วก็ผู้เป็นวิทยากรก็ให้ความรู้ เกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งอย่างดีโดยเฉพาะคู่มือในการเลือกตั้งเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงหลากหลายเยอะด้วยแล้วก็ ทำแบบแผ่นพับให้ผู้ที่ดำเนินการเลือกตั้งเนี่ย สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยโดยไม่จำเป็นต้องอ่านคู่มือเล่มใหญ่แต่นี้ที่เป็นห่วงอยู่นิดเดียวก็คือเรื่องการวินิจฉัยเพราะว่าเนื่องจากการวินิจฉัยผู้ลง บัตรสมาชิกเนี่ยเนื่องจากสมาชิก มีหกคนแต่ละเขตแต่ปรากฏว่าบางทีการวินิจฉัยบัตรดีบัตรเสียเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดูแล้วยุ่งยากนิดหน่อยแต่ก็เน้นย้ำได้บอกให้วิทยากรเนี่ยเน้นย้ำในการพูดแล้วก็ฝึกในการวินิจฉัยบัตรก่อนที่จะไปทำหน้าที่แล้วก็วันนี้ก็ดูแล้วดีครับดีประชาชนให้ความสนใจแล้วก็การหาเสียงอะไรก็ดูแล้วไม่ผิด นะครับไม่มีไม่มีการกล่าวอ้างหรือการสัญญาว่าจะให้ใดๆทั้งสิ้นดังนั้นจึงเป็นภาพ ดูแล้วการเลือกตั้งน่าจะบริสุทธิ์ยุติธรรมที่ที่ดีแล้วก็เป็นที่พึงประสงค์อย่าลืมนะครับว่าในเทศบาลตำบลบ้านเสด็จเนี่ยมีงบประมาณต้องหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทนะที่เพราะฉะนั้นผู้บริหารที่จะเข้ามาเลือกหรือสมาชิกจะมาทำผู้มาเป็นหน้าที่เนี่ยประชาชนก็ต้องจับตาดูว่าเพราะว่าเลือกแล้วมาเป็นตัวแทนในการบริหารงบประมาณแล้วก็การแก้ไขปัญหาความ สุขทุกข์ของประชาชนในพื้นที่ว่าดังนั้นประชาชนจึงตาสว่างมากขึ้นแล้วก็บทเรียนต่างๆที่ผ่านมาก็ทำให้ ประชาชนในเขตเขตเทศบาลตำบลบ้านเสด็จเนี่ยก็ เป็นการถอดบทเรียนและศึกษาดูว่าคนชนิดไหนหรือผู้บริหารหรือสมาชิกประเภทใดที่ควรเลือกเข้ามาในการบริหารและการจัดการนะครับจากเท่าที่ผ่านมาเมื่อก่อนนี้เราจะเห็นว่า ผลฟ้านี่มืดครึ้มนะแต่พอหลังจากนี้ไปบ้านเสด็จก็จะสว่างไสวไปถึงแม้งบประมาณจะเยอะแต่ประชาชนก็ตื่นตัวทันตามเหตุการณ์แล้วก็สามารถที่จะพิจารณาตัวแทนของเขาได้เป็นอย่างดีดังนั้นผมในฐานะเป็นท้องถิ่นอำเภอเคียนซาด้วยแล้วก็มีหน้าที่ในการดำเนินการผมคงไม่ยอมไม่ได้แน่ถ้าเกี่ยวกับในเรื่องมีการทุจริตหรือมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงต่างๆนี้ผมคนหนึ่งแหละครับไม่ยอมครับแล้วก็ผมเองเป็นคนที่ไม่ชอบในเรื่องแบบนี้ด้วยไม่ว่าจะมีข่าวหรือว่าอะไรผมก็จะลงเลยพื้นที่เพื่อที่ไปตรวจสอบไปชัดเจนว่า คุณรับจริงไหมหรือคุณมีอะไรจริงไหมแล้วก็โดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เองก็ไม่ไม่ยอมแล้วก็มาเป็นตัวแทนในการเป็นกลางในการเลือกด้วยดังนั้นบ้านเสด็จเนี่ยน่าจะบริสุทธิ์ยุติธรรมผมเชื่ออย่างนี้นะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะคะ ถามอีกนิดนึงนะคะ
ครับ
ว่าสำหรับการอบรมตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้วันที่เจ็ดเป็นการอบรมก่อนที่จะมีการเปิดศูนย์การเลือกตั้ง ต่อครั้งวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ท่านคิดว่าการเป็นการขับเคลื่อนแล้วก็สร้างให้ การเลือกตั้งจุดหน่วยต่างๆนี้อยู่เป็นการเรียบร้อยมากน้อยแค่ไหนคะ
ขอบคุณนะครับจริงๆแล้วว่าการเลือกตั้งเนี่ยเราก็จะเกิดขึ้นแต่ที่แรกการเลือกตั้งต้องไม่น้อยกว่าสิบวัน
ค่ะ
คือก่อนการเลือกตั้งถ้าเราเลือกเราอบรมไปก่อนมันก็เหมือนกับมานั่งฟังแล้วก็ลืม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ใกล้จะถึงเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกมีการอบรมให้เกิดความเข้าใจก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ไปทำหน้าที่ภายใน สามสี่วันที่จะถึงนะครับก็เป็นการเตรียมความพร้อมแต่นี้กรรมการที่เลือกมามันมีทั้งคนเก่าและคนใหม่
ค่ะ
แต่นี้คนใหม่ก็จะสังเกตว่าคนใหม่ก็ยินดีที่จะเข้ามาเลยเพราะว่ามีความสนใจที่จะทำหน้าที่ปกตินี่เราหากรรมการนี่ยากมากนะครับเพราะว่าก็ไม่อยากจะเป็นกรรมการแต่พออยู่ๆปุ๊บเราเปิดรับสมัครเขาก็เข้ามาในร่วมในการพิจารณาดำเนินการดังนั้นผมเชื่อได้ว่าคณะกรรมการที่ไปดำเนินการต้องเป็นกลางกันทุกคนนะครับแล้วก็เน้นย้ำมากเลยเพราะฉะนั้นเราทำหน้าที่ครั้งหนึ่งแล้วก็เราเป็นผู้ที่เป็นกรรมการกลางในการเลือก แล้วก็ประชาชนได้เห็นแล้วน่าจะมีความเชื่อถือมากแล้วก็จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้บริสุทธิ์ยุติธรรมได้ดีครับผม
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุริยันบุญญานุกูลครับ ผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ได้มาติดตามสังเกตการการฝึกอบรม คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่เทศบาลตำบลบ้านเสด็จ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญที่สุดวันหนึ่งนะครับที่ทาง เทศบาลตำบลบ้านเสด็จได้มีการจัดประชุม คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือเรียกว่ากปนนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้เป็นกระบวนการสำคัญนะครับจุดแตกหักของการเลือกตั้งนะครับ สิ่งสำคัญก็คือกปนนะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งส่วนใหญ่ก็จะเกิดที่นี่เพราะฉะนั้นการอบรมของวิทยากรวันนี้นะครับซึ่งทางจังหวัดโดยกกตจังหวัดได้ดำเนินการจัดฝึกอบรมครูขอที่เรียกกันว่าในนามของการเลือกตั้งนะครับมาอบรมให้กับกปน การดำเนินการทุกครั้งนะครับกปนจะต้องเข้าใจในกระบวนงานทั้งหมดตั้งแต่ก่อนเปิดหีบและก็กระบวนการเลือกตั้งและจนการนับคะแนนนี่คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นวันที่สิบเอ็ดซึ่งเป็นวันเลือกตั้งผมอยากจะนำเรียนว่ากปนจะต้องทำงานอย่างเข้มข้นและก็ระมัดระวังให้การเลือกตั้งเป็นไปตามข้อกำหนดกฎหมาย เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมมากที่สุดอันนี้คือสิ่งที่เราเน้นย้ำกับกปนนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลทุกแห่งนะครับที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ไปเลือกตั้งกันในเวลา แปดโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกาที่หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านท่านตามที่ทางสำนักทะเบียนต่างๆได้แจ้งให้ท่านรับทราบแล้วนะครับ
ค่ะอยากจะนำเรียนถามท่านนักนะคะว่าคุณสมบัติผู้ตรวจสอบการเลือกตั้งนี้ต้องเป็น มีปฏิบัติตนอย่างไรที่ถูกต้องนะคะเหมือนอย่างที่ท่านลงพื้นที่มาปฏิบัติงานอย่างนี้ค่ะ
ครับผู้ตรวจการเลือกตั้งซึ่งทางกกต.กลางส่งมาให้ทำหน้าที่ในการติดตามนะครับดูแลการทำงานของ คณะกรรมการเลือกตั้งของเทศบาลต่างๆหนึ่งเราดูแลเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานการเลือกตั้งที่ทางกกต.เขาแต่งตั้งเข้ามาเช่นอนุกรรมการเลือกตั้งประจำเทศบาลเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่อยู่ในในองค์คาพยพในการเลือกตั้งเรามาดูแลว่าเขาทำงานไปตามข้อกฎหมายหรือไม่ตามขั้นตอนหรือไม่อันนี้คือสิ่งที่เรามาดูแลแนะนำให้ความช่วยเหลือถ้าไม่ถูกต้องเราก็แนะนำนะครับอีกส่วนหนึ่งหน้าที่ของเราก็คือในการติดตามผู้สมัคร ทั้งหมดว่าผู้สมัครที่สมัครนั้นมีการหาเสียง มาเป็นไปตามข้อกฎหมายหรือไม่มีการทำป้ายปิดเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่อันนี้เรามาดูภาพกว้างๆแล้วก็ถ้าไม่ถูกต้องเราก็แนะนำให้เขาแก้ไขอันนี้คือสิ่งหน้าที่ของเราที่มานะครับ
ก็ถือว่าสรุปว่าการปฏิบัติตนของเจ้าหน้าที่ที่เดินทางลงพื้นที่นี้คือการวางตัวเป็นกลางทางการเมืองถืออย่างนั้นนะคะ
แน่นอนครับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนนะครับต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมืองโดยเฉพาะคนในกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ผู้ว่ายันไปถึงผู้ใหญ่บ้านต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมืองเท่านั้นนะครับหน่วยงานอื่นอาจจะไปหน่วยงานอื่นนะครับวันนี้กฎหมายกกต.ก็ไม่ได้ห้ามไว้ทั้งหมดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าผู้บังคับบัญชาโดยหลักการแล้วข้าราชการต้องวางตัวเป็นกลางถ้าเราถ้าผู้ตรวจก็มีหน้าที่ที่จะสังเกตกลุ่มคนเหล่านี้บางทีเรามีเรื่องร้องเรียนว่าคนที่โน่นที่นี่ไม่มีการวางตัวไม่กลางเราไปพบเจ้านายของเขาผู้บังคับบัญชาของเขาบอกว่ามีกระแสข่าวมาอย่างนี้ท่านก็ช่วยดูแลลูกน้องของท่านด้วยอันนี้เรามามาป้องปรามมา มาเตือนเพื่อเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามข้อกฎหมายหมดอันนี้คือหลักการของพวกเราที่มาทำงานเชิงป้องปรามมากกว่ามากกว่าการจับผิดแต่ทั้งที่ทั้งนั้นถ้ามีเกิดความผิดเกิดขึ้นเราก็ต้องเป็นก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายที่กฎหมายเลือกตั้งกำหนดเอาไว้นะครับอันนี้เราต้องทำนะครับ
เทศบาลตำบลบ้านเสด็จนะคะมีทั้งหมด ยี่สิบ หมู่บ้านนะคะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง เขตนะคะเมื่อวานก็มีการประชุมเขตที่หนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นการประชุมเขตที่สองนะคะของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเสด็จและก็นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเสด็จนะคะณโรงเรียนบ้านเสด็จพิทยาคมอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้หลายๆช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียมจานเพชรไอช่อง เจ็ดสิบสาม นะคะทาง YouTube ไปพิมพ์ว่าบกพรชัยสังดวงยาง Channel นะคะทางเพจให้พิมพ์ว่าเพจบกพรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันค่ะดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวโดยบกพรชัยสังดวงยางหัวหน้าทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม ศูนย์ข่าวภาคใต้สกุ๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า